สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสองสาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนคือเก่าเด้อจ้า ตอนนี้สาวผู้ไทยก็อยู่สนามบินอุบลเนาะจ้าพี่น้องกำลังรอที่จะขึ้นเครื่องอ่าไปกรุงเทพเนาะจ้าเนาะพอดีสิพากันไปเที่ยวอ่ากรุงเทพพัทยาอ่าบางแสนนะจ้าพี่น้องไปเที่ยวอาทิตย์หนึ่งจ้าอ่าไปกับอ่าครอบครัวน้าบ่าวจ้ากับหลานสาวจ้าเออ ก็เลยตอนนี้ก็เลยนั่งท่าขึ้นเครื่องอยู่จ้าพี่น้อง จักหน่อยกะเครื่องกะสิมาจ้านี่ล่ะ <laughs> น้ากับหลานสาว <laughs> น้าบ่าวกับหลานชายเมียเพิ่นไปนำกันหลายคนจ้าตอนนี้เฮาก็อยู่ในเครื่องแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง เออพากันอ่าเฮามานั่งในเครื่องบินแล้วจ้า คนก็หลายอยู่จ้าพี่น้องนี่พากันไปเที่ยวแบบครอบครัวจ้าพี่น้อง จังติดตามเด้อจ้าว่าสิพากัน ไปเที่ยวไสแน่เนาะแต่ที่รู้ๆกะพักอยู่กรุงเทพคืนนึงแล้วก็ไปพัทยาสามคืนแล้วก็มาบางแสนสองคืนจ้าพี่น้องอยู่ในเครื่องบินแล้วจ้า ตอนนี้เฮากะมาฮอดสนามบินสุวรรณภูมิแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องกะสิไปเอากระเป๋าก่อนจ้าแล้วก็อ่าไปรถตู้อ่าไปบ้านพักเนาะจ้าเนาะอยู่ทางอันไอ้สนามบินไอ้ดอนเมืองจ้าพี่น้อง อันจองบ้านพักไว้ทางพุ้นเนาะเออกำลังไปรับกระเป๋าจ้า พู้นสมาชิกเฮา <laughs> นำหน้าแล้วเออ เด้เลขสามกำลังมา นี่ละ มองรับกระเป๋าพี่น้อง ที่รับกระเป๋า หมายเลขสามจ้ะ ข้างในสนามบินสุวรรณภูมิจ้าพี่น้อง ภายในประเทศ
ผิดกระเป๋า
เราก็ อยู่ข้างในรถแล้วพี่น้องเฮากะ กำลังไปบ้านพักจ้า
บางซื่อ
ที่ค่ำคืนที่สมุทรปราการจ้าพี่น้อง สนามบินข้างนอกสนามบินสุวรรณภูมิจ้า
หกสิบเก้า พา อะไรนะ พาชา ประชาประชาชัยใช่ไหมประชาชื่น เออประชาชื่นซอย ประชาชื่น หกสิบหกสิบเก้าถนนประชาชื่นจตุจักรกรุงเทพ
เฮาสิไปพักใกล้
ใช่ค่ะ
ใกล้โซนจตุจักรเด้อพี่น้อง
อันนั้นเลยค่ะ
เฮากะมาถึงบ้านพักแล้วเด้อพี่น้อง อ่า เขตบางซื้อจ้าพี่น้องแถวบางซื้อจ้าเฮาสิพักอยู่นี่คืนนึงก่อนจ้ามื้ออื่นกะ สิไปพัทยาต่อเนาะนี่ละห้องพักจ้าพี่น้อง ห้องพัก ก็คือเฮา มากันหลายคนเนาะนะ มากันหลายคนกะ เฮาก็เสาแบบ เป็นบ้านหลังใหญ่นะ บริษัท Business and พากันบ่มีรีบพี่น้องเอ้ยพากันขึ้นบันไดเอา นะเออ ขึ้นเอา ไป พากันขึ้นบันได หิ้วหอบ หิ้วหอบข้าวเดียวมื้ออื่นมากก็ได้หิ้วหอบลงอีก
แกนเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็ตู้ขายแนวเครื่องดื่มพวก มาม่าพวกอันนี้
ห้องนี้แล้วว่า เออ ฉันฉันจองแล้วนะหนูว่าห้องนี้ห้อง
อืมห้องพัก
Yeah.
อ๋อ นี่ล่ะห้องพักพี่น้องห้องนอน มีห้องน้ำในตัวจ้ะ
And another double and single.
สามคน แบบนึง
Another double and single in there.
Double
Double and single. Double and single.
จ้ะนุ่นเฮานอนน้ำกันบ่เออ
อ๋อ Double and single
โอ้เหนื่อย
นี่อันผู้มึงนอนห้องนี้ บซันอีแม่ก็นอนห้องนี้
ห้องห้องนี้เฮากับนางนุชนอนบ่หรือโต
เอออัน
มันมีที่นอนน้อยพอ
เออ น้อยกับใหญ่
แม่นบักอามเด้
เออ
บ่นอนห้องนี้ เดินเข้าห้อง
เออ อันห้องน่าเดอันน่าบ่แม่นห้องบ่
เปิดแอร์
อ๋อ นี่ นี่นุชเฮาห้องนี้เฮ้ย
Where Blender gonna stay, Mum? Honey?
เออ
อะ
Where Blender gonna stay? In the single?
อืม
อันเจ้าห้องอันห้องเดียว
สองห้อง โอ้ อันห้องเดียวสองเตียง เออ นั่นแหละ อ๋อ
อันบิลินดา you sleep
นี่ล่ะพี่น้องห้องนอน
นุดนุด
เออ
ก็เอ้ยแหวนอนเตียงใหญ่บิลินดานอนนี่
เออ เออ
เออ เปิดทำแม่แอร์
เอออันนี้ก็ห้องน้ำพี่น้อง เออ ห้องน้ำก็โอเคจ้ะ เราพักเราพักคืนเดียวนึงดอก
จ้า
เออ
เปิดแอร์เลยแฟน
พักคืนเดียว นั่งนั่ง
ฮะ
Yeah?
No, I don't have key.
เออ
I said, is it okay?
Yes, okay.
ถ้าถ้าลินดาบ่มีปัญหาแม่เอ้ยตัวใหญ่
บ่บิลินดามันบ่ได้
บ่เอ้ยตัวใหญ่นอนกับนางนุชเพิ่นแท้ตัวน้อยกับน้อย
อ๋อ
เออเฮาตัวใหญ่เด้เฮานอนเออเฮานอนเตียงเดียวก็ได้
นี่จะนอนนี่ก็ได้เออ ลินดา sleep with นิวนิวโอเค
เออ เออ
โอเค
ฮ้อนเนาะ ปิดปิด
เออแม่นอยู่ Turn on the aircon ก่อน เอาอันนี้ก็ลืมอันไอ้นะ
เออ แอร์เพื่อมันสิเย็นได้นี่นะบ่บ่ได้เย็นง่ายเด้ เอาสิบแปดนางนุชกดสิบแปดโหลดไว้โหลด อืม
พอตัว
เอาเนาะ
กำลังกำลัง
เออ เอาค่ะ โอ้ยเพิ่นคือไปเห็นมาเห็นมองนี้เนาะ <laughs> งงเนี่ย คือหูว่ามอง เพิ่นได้อีบ่
ทีมเดียวอันเนี้ย ทีมอันเนี้ย สีส้มส้ม
อืม โอ้ย อ่า
กำลังจะมา กำลังจะมาเอาไปกินได้โลด กินเบิดนี่
ขี่ขี่ตุกตุกในรอบจักปีมะจำบ่ได้ สี่สิบกว่าปี
เกียร์คือไม่รู้แล้ว
โอ้ยอายเป็นภาษี
<laughs> หมุนคักพี่น้อง
โอ้ยลมเย็นดี
โอ้เย็นดี
เบิดอ่ะ โอ้ยเปิดบ่ได้ โอ้ยเย็นดี รับไม่ได้ โทรศัพท์มันดู ไอ้หัวโทรหาแน่นอน ยาโทรหา มีรถบอกมีรถโทรไล่เด้ บอกมันกัน
กดบ่ได้บ่ ค่าถูกบ่
เลยเลยเซเว่นตอนนั้น
เออซอยสิบสองโอ้ยฮอดแล้วมึงสิโทรหากูเฮ็ดแหละ ใครโทรมาเนี่ยโอ้โอ้เออ
ซอยเลย
ซอยจ้าเลี้ยวขวานี่เลี้ยวขวานี่จ้า ข้างหน้าเลย
เดี๋ยวเข้าไปอีก
นั่นละ เลยเลยนั่นไฟไฟขาวๆนั่น นี่ละนี่ละ รถตุ๊ก
อืม ได้เวลากินข้าวแล้วพี่น้อง
ใช่ก็เป็นบุญนะ
คุณน่ะ
จุกเล็ก
ตำมะฮุ่ง
ปิ้งไก่
ก้อยขม
ซุปหน่อไม้
ไก่ย่างซุปหน่อไม้
ร่วมมิตร
อืม มาเด้อมากินข้าวแรกน้ำกันจ้าพี่น้อง อืม
แต่มันจะเข้าอยู่ด้วย
เออพากันหิวข้าว
จะเข้าอยู่
อืม
อ่า คือเทเนื้อ
คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องฝากกด subscribe ให้สาวผู้ไทคนมุกดาหารสวีเดนนำในเด้อจ้าพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า